สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้พบกับบทเรียนวิชาพลศึกษา เรื่องกีฬาเปตอง บทที่ สาม ทักษะการเล่นกีฬาเปตอง เรื่อง การฝึกโยนลูกโด่งด้วยการนั่ง การโยนลูกโด่ง หรือโยนลูกระยะไกล ดรอป การโยนลูกนี้จุดตกมีความสำคัญมาก เหมาะกับพื้นสนามที่ไม่เรียบ เปียกแฉะ เป็นหลุมเป็นบ่อ ต้องโยนให้เกือบถึงลูกเป้า ทั้งนี้ ต้องแล้วแต่พื้นสนาม การโยนแบบนี้ต้องใช้ส่วนต่างๆของร่างกายช่วยส่งแรง ได้แก่ การงอเข่า การเขย่งปลายเท้า และการยืดตัวเป็นต้น การโยนลูกโด่งหรือโยนลูกระยะไกลด้วยการนั่ง มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ท่าเตรียม นั่งลงบนส้นเท้าข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง เขย่งเท้าทั้งสองขึ้น ลำตัวยืดตรง แขนยื่นไปในทิศทางข้างหน้า สายตามองอยู่ที่เป้าหมาย สอง การแกว่งแขน แกว่งแขนทิ้งไปด้านหลัง เหวี่ยงแขนให้เคลื่อนที่จากข้างหลังกลับมาข้างหน้า ใช้แรงที่เกิดจากการเหวี่ยงแขน ข้อมือ เพื่อการปล่อยลูกเปตอง สาม การโยนลูก โยนลูกเปตองโดยปล่อยลูกเปตองออกทางปลายนิ้วมือ โยนลูกเปตองให้สูงกว่าการโยนลูกระยะกลางโดยเหวี่ยงแขนสูง ลูกที่ปล่อยออกไปต้องเป็นลูกหมุนกลับหลังหรือสกรู สี่ จุดตกและการเคลื่อนที่ของลูกเปตอง โยนลูกเปตองให้ตกเกือบถึงเป้าหมาย หรือตั้งแต่จุดวงกลมที่โยนลูกเปตองออกไปไม่เกิน เก้า เมตร ลูกเปตองกลิ้งหรือเคลื่อนที่ต่อไปจากจุดตกในสนาม ลูกเปตองเคลื่อนที่เข้าใกล้กับลูกเป้า หรือเป้าหมาย จบแล้วค่ะกับเนื้อหาวันนี้ ขอให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้ ไปลองฝึกกันด้วยนะคะ แล้วพบกันในเนื้อหาของตอนต่อไปค่ะ